ไปดู หมอผีเขมร มีคนบอกว่าโอ้โหนี่เล่นกันทุกรูปแบบเลยนะบนดินใต้ดินใต้หม้อใต้กะโหลกศีรษะใครก็ไม่รู้แล้วนะคุณผู้ชมดูครับนะพิธีกรรมหมอเขมรแล้วก็ไปเอารูปของท่านแม่ทัพภาค
ค่ะ
2นะ
อ๋อ
มาทำพิธีแล้วก็เอามีดลงอาคมจิ้มเข้าไปจิ้มเข้าไป
ค่ะ
เหมือนเราดูในหนังคนเล่นของอ่ะ
อืม
ทำแบบนั้นนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวลองไปดูคลิปวิดีโอก่อนครับ
អ្នកតាដុតអ្នកតាស្វាយជ្រុំឃុំរលួសអ្នកតាស្វាយភ្លោះស្រុកពីមរោអ្នកតារំដួលទួលអង្គោអ្នកតាស្វាយសស្រុកបាភ្នំអ្នកតាវត្តឃ្លៀងអូរៀងឪអ្នកតាក្រាំងយោស្អាងកោះធំអ្នកតាសន្លូតសូត្រនិគមអ្នកតាកងជុំភ្នំតាម៉ៅអ្នកតាពីមរៀងទៀងពីមរោអ្នកតាព្រៃឈោមកព្រៃផ្ដៅអ្នកតាសម្បូរអូសឡៅអ្នកតាសែនចៅកំពង់បាយអ្នកតាកំជ្រៀកកំចាយមៀអ្នកតាចន្ទ្រាកំពង់ស្វាយអ្នកតាស្រុកមូងស្ទងបារាយអ្នកតាក្បាលឆាយត្បែងមានជ័យអ្នកតាវ៉ារិនខេត្តសៀមរាបអ្នកតាស្វាយទៀបខេត្តស្វាយរៀងអ្នកតា <clears throat> ចងខ្សានស្រុករវៀងអ្នកតាគំរៀងឡែមភ្នំព្រឹកតាសៀមប៉ាងនៅស្ទឹងត្រែងអ្នកតាកចេះព្រះវិហារអ្នកតាស្ងោទាខេត្តព្រៃវែងអ្នកតាទឹកផុសកំពង់លេងអ្នកតាបាក់ខែងខេត្តកណ្ដាលអ្នកតាពពាយបន្ទាយមាសអ្នកតាចុងភ្នះពួយជើងខាកំពង់បាយ
นี่ครับโลกเขาจะพัฒนาไปไหนแล้วก็เรียนหนังสือบ้างนะครับนะอย่าเอาแต่เรียนอะไรก็ดูนะ คือเขา AI กันหมดแล้วนะครับทำไปก็เพ้อเจ้อไปของตัวเองนะครับ
อา ค่ะ
คือเพจเรื่องเล่าชาวสยามเนี่ยเขาบอกว่าคนที่ทำพิธีกรรมแบบนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงความต่ำช้าของความคิด โดยวิธีการดังกล่าวเรียกว่าโหงพรายมีไว้สำหรับสาปแช่ง ฝั่งของแม่ทัพภาคที่2ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถาวงการวิชาอาคมสั่นสะเทือนหมดแล้วเพราะว่ามีคลิปถึงขนาดทำพิธีโหงพรายมันเป็นวิชาชั้นต่ำครับและที่สำคัญทำอะไรคนดีๆอย่างแม่ทัพภาคที่2ไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับคือหมอผีแบบนี้เนี่ยนะจะต้องโดนแบบไอ้
ค่ะ
อะไรนะหลวงพ่อโป้งเบอร์12 นะหลวงพ่อโป้งเบอร์12ต้องจัดให้สักดอกหนึ่งนะแล้วก็พุทธคุณนี่สุดยอดเลยนะคุณระพีพันธ์เคยเห็นไหมหลวงพ่อโป้งอ่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ยังไงคะ
นะนี่ผมไปดูหนังผีธี่หยดมานะพระเอกพี่ยักษ์ยิงผีที่สวดแบบนี้แหละ
ค่ะ อ๋อ
ตายโหงไปหลายตัวละตายซ้ำตายซากตายแบบไม่ได้ผุดได้เกิดนี่ผมพูดในหนังนะผมดูหนังเยอะ
ค่ะ
หนังมันก็ออกแนวแบบนี้คุณระพีพันธ์
ค่ะ
ทีนี้เราไปต่อกันที่บริเวณปราสาทตาควายจังหวัดสุรินทร์ครับพบชายชาวกัมพูชาคนหนึ่งมีพฤติกรรมอันนี้ไม่รู้ว่าหลุดออกมาจากโรงพยาบาลนะหรือว่าทำพิธีกรรมจริงๆแต่งกายแปลกประหลาดสวมแว่นตาสีดำโพกเข้าม้าแบบโพกผ้าแบบเขมรถือถุงบางอย่างเดินเข้ามาในพื้นที่โบราณสถานหลังจากนั้นก็ทำพิธีเคาะเท้าคล้ายกับประกอบพิธีกรรมบางอย่างก่อนจะตะโกนเสียงดังใกล้กับองค์ศิวลึงสร้างความตกอกตกใจให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากนะครับอันนี้คือออกมาจากโรงพยาบาลหรือทำพิธีกรรมนะหรือสติสตังเนี่ยไม่อยู่ละคุณผู้ชมลองไปดูครับ
คืออะไรนี่อะไร ตกใจหมด
เหรอ
ตกใจหมดเลย
นักท่องเที่ยวถ่ายคลิปอยู่นึกว่ามันมาทำอะไรนะที่ไหนได้แหกปากก็ไม่บอกแหกปากหาเหรอคุณผู้ชมครับคือมันตกใจหมดนะคือ ถ้าจะ
เขากำลังดูความสวยงามของปราสาทกำลังขอพรไหว้อะไรอย่างเงี้ยมาแหกปากคนเขาก็ตกใจสิ
ไม่ได้ละเนี่ยไม่ได้ละเดี๋ยวแม่ทัพต้องประสานเนนแอร์หรือหมอปลาละเข้าไปปราบละนะ
ไม่รู้จักจอมขมังเวทประเทศไทยซะละ หมอผีเขมรก็เขมรเถอะ
เจอเนนแอร์พร้อมนะ
เสกนางควายเข้าท้อง
หมอปลาพร้อมคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
คือจนถึงณขณะนี้ก็ยังไม่ชัดเจนว่าพฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยเป็นพฤติกรรมส่วนตัวหรือมีเจตนายั่วยุเป็นอย่างอื่นเจ้าหน้าที่ก็ได้รับรายงานเหตุแล้วแล้วก็เตรียมเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยไม่ให้อะไรแบบนี้หลุดเข้ามาในพื้นที่โบราณสถานนะครับเพราะกระทืบเท้าเนี่ยพื้นมันเสียหายมันเป็นโบราณสถานค่อยๆเดินค่อยๆเหยียบนี่ฮะ
ค่ะ คือจะบอกว่าเรื่องของขวัญกำลังใจเนี่ยมันก็มีส่วนจริงคุณผู้ชมแล้วตะกี้ กัมพูชาเขาทำพิธีคุณไสยมนต์ดำใช่ไหม
ใช่ครับ
เอารูปของท่านแม่ทัพภาคที่2ไปทำพิธีปลุกโหงพรายอะไรแบบนี้อันนี้มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลฝั่งไทยก็มีค่ะแต่ของเราเนี่ยเป็นลักษณะการให้ขวัญกำลังใจทหารที่เขาปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วตามภาพที่เห็นคุณผู้ชมหลวงพ่อชาญชาโนอายุ 73 ปีละเป็นเจ้าสำนักสงฆ์ป่ากลางบุญอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ท่านเป็นประธานมูลนิธิสวนป่ากลางบุญด้วยพร้อมกับศิษยานุศิษย์ก็นำวัตถุมงคลเป็นสร้อยตะกรุดปะคำโทนแล้วก็เหรียญหลวงพ่อชาญชาโนมามอบให้กับบรรดาพี่ๆทหารนะคะมีร้อยเอกอาคมมงคลนำผู้บังคับกองร้อยทหารพลานที่ 1201นำกำลังพลร้อยทหารพลาน 1201 มารับวัตถุมงคลจากมือหลวงพ่อชาญค่ะมีเจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรอรัญญประเทศอส.ตำรวจหน่วยงานข้างเคียงร่วมรับวัตถุมงคลด้วยนะคะหลังจากนั้นหลวงพ่อชาญก็ทำพิธีตัดพระเคราะห์ให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานอยู่ตามแนวชายแดนโดยใช้มีดหมอทำพิธีตัดพระเคราะห์นะคะด้วยการฟันบริเวณแขนข้างขวาเนี่ย3 ครั้งด้วยกันส่วนเจ้าหน้าที่หญิงหลวงพ่อใช้ไม้ทำพิธีตัดพระเคราะห์แทนการใช้มีดหมอนะคะ หลวงพ่อชาญท่านบอกว่าการใช้มีดหมอทำพิธีตัดพระเคราะห์นั้นไม่ได้เป็นการลองของนะไม่ได้แสดงคุณวิเศษใดๆเป็นพิธีตามตำราที่ร่ำเรียนมาจากพระอาจารย์เป็นการสะเดาะเคราะห์ให้กับผู้ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนเหตุมันจะเกิดมันต้องเกิดแต่จากหนักอาจจะเป็นเบาจากเบาก็จะหายย้ำนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลซึ่งหลวงพ่อชาญชาโนท่านสืบทอดคาถาอาคมมาจากหลวงพ่อเงินที่จังหวัดพิจิตรการตัดพระเคราะห์นี้นับเป็นศาสตร์ทางจิตค่ะจะต้องมีการนั่งวิปัสสนากรรมฐานบำเพ็ญภาวนาแล้วก็มีกุศลบารมีในระดับที่มากพอถึงจะทำการตัดพระเคราะห์ได้หากเกิดเหตุร้ายจากหนักจะเป็นเบาวัตถุมงคลที่นำมามอบให้ก็ได้ทำพิธีเป็นวัตถุมงคลด้านแคล้วคลาดปลอดภัยเป็นวัตถุมงคลด้านเมตตาด้วยนะคะถือเป็นการเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่รูปแบบหนึ่งค่ะ
มอบวัตถุมงคลเป็นฝังกำลังใจไงไอการตัดประคองฉันก็ไม่ได้ลองของแสดงคุณวิเศษอะไรนะหมายถึงเหตุจะเกิดก็ต้องเกิดแล้วหนักเป็นเบาความเบาไปหายเรื่องเชื่อตัวบุคคลตำราเดิมของหลวงปู่เงินวัฒนามังคานะมันมีการตัดประเคราะห์สมัยก่อนโบราณกาลนะ ไม่กล้าทำไร่ไถนาปู่เงินมากูจะตัดเคราะห์ตัดตกตัดโรคตัดภัยให้เวลาเหลาไม้ก็เบียคมเรียกเคราะห์ไง ใช้สื่ออาคมอ่ะเราว่าบางคนที่ตัดประเคราะห์บางคนมันมีอัปมงคลตกอับเรื่องการเชื่อนะ
ครับ
ฟันปุ๊บมันจะได้หนีแก้อาถรรพ์ไง
ก็คือถือว่าเป็นการเสริมสร้างขวัญกำลังใจ
เสริมสร้างพลังใจ1,000%เลย
นอกจากนี้ต้องยึดหลักสูตร10นะคะนั่นก็คืออย่าเชื่อข่าวลือของคนไม่กี่คนการเมืองไม่ว่าฝั่งเขาฝั่งเราทำให้คนจำนวนมากคนตะเข็บชายแดนไม่ว่าจะฝั่งกัมพูชาหรือไทยเวลามีสงครามเนี่ยน่าสงสารทุกคนค่ะคือการทำเพื่อประโยชน์ส่วนตัวการมาขู่ประเทศไทยการทำคุณไสยเนี่ยไร้สาระมากเลยหลวงพ่อบอกเวลานี้ทุกคนควรจะสามัคคีกันไม่ใช่แย่งกันเป็นใหญ่ค่ะ
ไทยยังไงบ้าง
ต้องยึดหลักเราสูตร10อย่าไปเชื่อข่าวลือต้องดูไว้ก่อน
ครับ
ใช่ไหมคนไม่กี่คนเนี่ยการเมืองไม่ว่าฝั่งเราฝั่งเขาเนี่ยทำให้คนเดือดร้อนตั้งเยอะ คนตะเข็บชายแดนจะเขมรหรือไทยนะเวลามีศึกสงครามอ่ะมันน่าสงสารทุกคนแต่ตัวผลประโยชน์อะสั่งการปั่นกระแสไง
ใช่ครับ
ฉันก็มอบวัตถุมงคลแล้วมันก็ขู่ประเทศไทยแล้วถ้าทำคุณใส่ผีใส่อีก
อ่า
โอ้มันไร้สาระมันต้องสามัคคีไง ทะเลาะกันตลอดเห็นไหมล่ะ และแย่งกันไม่ใหญ่แล้วใครใหญ่ได้ดีมั้งประเทศเราเนี่ยชาวบ้านกอบตั้งเยอะอยากให้สามัคคีลูกเดียวไม่ใช่ทะเลาะกับฝ่ายต้องข้ามซึ่งมาพูดทำสามัคคีอย่างเงี้ย ยังจะสู้กับชาวบ้านทะเลาะอะไรไหม
ก่อนหน้านี้นะคะหลวงพ่อชาญชาโนก็พูดคุยธรรมะแบบเข้าถึงเข้าใจง่ายในเรื่องของจิตให้กับพลตรีณัฐศรีอินทร์รองแม่ทัพภาคที่2ให้รับรู้รับฟังโดยบอกว่าธรรมะคือกฎเกณฑ์ของธรรมชาติไม่มีอะไรศักดิ์สิทธิ์ไปกว่ากฎของธรรมชาติแล้วก็ให้กำลังใจในการทำงานเพื่อชาตินะคะ สำหรับมูลนิธิสวนป่ากลางบุญเดินทางมอบวัตถุมงคลให้กับทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนเพื่อปกป้องอธิปไตยไทยมาแล้วหลายจังหวัดตั้งแต่ภาคอีสานที่กองทัพภาคที่2ที่จันทบุรีที่ตราดกองกำลังจันทบุรีแล้วก็ตราดด้วยนะคะวันนี้เป็นจังหวัดสุดท้ายในพื้นที่ของกองกำลังบูรพาเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนด้านจังหวัดสระแก้ว หลังจาก หลวงพ่อเนี่ยทำพิธีต่างๆแล้วยังมีการมอบทรายให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนแล้วหลังจากได้ทรายปุ๊บก็มีการนำทรายไปโปรยบริเวณหน้าด่านคลองลึกเชื่อมต่อกับพรมแดนปอยเปตด้วยนะคะขณะที่ลูกศิษย์ที่ร่วมคณะมากับหลวงพ่อชาญก็บอกว่าการใช้ทรายเป็นการปัดเป่าไล่ของเขมรด้วยค่ะ
เนี่ยนะครับก็ถ้าสูตรยุคนก็หลวงพ่อโป้งเบอร์12นะ <laughs> อันนั้นเนี่ยไล่ แต่กระเจิงแน่นอนนะไม่เหลือฝุ่นเลยล่ะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ